สวัสดีนะคะเพื่อนๆนะคะ วันนี้เป็นวันพระอีกแล้วนะคะเพื่อนๆนะคะพี่พลอยก็ ไปตลาดมานะคะได้ของมาเยอะอีกแล้วนะคะเพื่อนๆนะคะ อันนี้ก็ได้พวงมาลัยมานะคะพวงมาลัยมานะคะเนี่ยถือพวงมาลัยมานะคะเพื่อนๆเดี๋ยวพี่พลอยก็จะเอาขึ้นหิ้งละ นะคะแล้วก็ได้กับข้าวมานะคะแกง แกงอะไรนะคะเขาเรียกแกงป่าแกงป่าปลาอะไรประมาณเนี้ยเนี่ยแกงป่า น้ำพริกปลาทูนะคะเพื่อนๆนะคะอันนี้เป็นเฉียงนะคะอันนี้พี่พลอยอยากทานอันนี้ มะเขือพวงมะเขือพวง <laughs> มะเขือพวงนะคะ <coughs> ทานขมๆเป็นยาเขาบอก <coughs> ได้ไข่มาเนาะได้ไข่มา มะนาวได้มะนาวมา ได้มะนาวมาหกลูกลูกใหญ่วันนี้ถูกหน่อยนะมะนาวถูกหน่อยวันนี้ สามลูกยี่สิบวันนี้ถูกหน่อยวันนี้มะนาว ได้กับข้าวมานะคะแล้วก็โหเนี่ย ไม่อยากยกเลยยกแล้วมันหนักไม่ไหว <laughs> ได้กล้วยมาได้มะม่วงมานะคะโอ้ยพี่พลอยชอบเลยเนี่ย อาหารแบบนี้พี่พลอย อาทิตย์หนึ่งอะ ขาดไม่ได้คือกล้วยกล้วยกับมะม่วงเนี่ยพี่พลอยชอบ แต่ว่าม่วงก็ไม่อยากจะให้สุกมากเนาะอะไรเงี้ยชอบแบบว่า ปากตะกร้ออะไรประมาณเนี้ย <laughs> มาเช็ดไข่กัน <laughs> เช็ดไข่เหมือนเดิม เดี๋ยวพี่พลอยก็จะไหว้พระเอาพวงมาลัยขึ้นหิ้ง แล้วก็ไปไหว้พระพรหมข้างล่าง แล้วก็ไหว้พระ <laughs> ประมาณนี้เนาะ ค่ะเพื่อนๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระดิ่งพี่พลอยด้วยนะคะเดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆนะคะ กิจวัตรประจำวันของพี่พลอย นึกก็ขำวันวันหนึ่งก็ไม่มีอะไรพอพอถึงวันพระก็ต้องไป ไปตลาดไปซื้อของมาลัยไปซื้อของอะไรประมาณนี้เนาะ อะไรประมาณนี้ วันนี้พอดีแบบนึกอยากเอ้ยไปเห็นมะเขือพวง อยากทานมะเขือพวงแล้วก็กับน้ำพริกอะไรประมาณเนี้ยอยากจะทานประมาณนี้เนาะ กิจวัตรประจำวัน อากาศร้อนมาก ร้อนทุกวัน ฝนเขียวมาอีกแล้ว แต่ก็ไม่เคยตกนะ มันจะตกอยู่ทางชลบุรีอ่ะ อันนี้อันเก่า อันเก่าก็เอาไว้ตรงนี้ ใส่ซุปเปอร์แวร์แล้วก็ใส่ตู้เย็น <laughs> มะนาว เก้าใบ ลูกใหญ่เนาะ วันนี้ไม่เสียดายเงินนะคะสามลูกยี่สิบวันนี้ไปละเจ็ดบาท ลูกใหญ่ นี่ถ้าใส่เราใส่ตู้เย็นไว้มันก็อยู่ได้นานไข่ เพราะว่าพี่พลอยอาทิตย์หนึ่งพี่พลอยจะไปตลาดครั้งหนึ่ง อะไรประมาณเนี้ย ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระดิ่งพี่พลอยนะจ๊ะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็มีประมาณแค่นี้เนาะ แค่นี้นะคะ ประมาณแค่นี้เนาะ วันนี้ก็ของเยอะอยู่นะ วันนี้ของเยอะเลยแหละ ร้อน เสร็จละ เหลืองานอีกเยอะเลย น้ำ น้ำก็ยังไม่ได้ยกเข้ามาเลยสั่งน้ำก็ยังไม่ได้ยกเข้ามา คลิปนี้แค่นี้นะคะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระดิ่งพี่พลอยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้บ๊ายบายจ้า